สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .2 ค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนักเรียนไปดูกันเลยค่ะ บทที่ 3 นะคะ เราเรียนเรื่อง all about me all about me คืออะไรนะ เห็นเด็กผู้หญิงมี2คน มีเต้นๆ แล้วก็มีคำศัพท์อยู่นะคะนักเรียน ไปดูกันเลยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะ All about me ก็คือ เหมือนร่างกายของเรา ส่วนประกอบของเราก็คือส่วนต่างๆของร่างกายของเรานั่นเองนะคะนักเรียน มีอะไรบ้าง
Smile 2, Unit 3, All About Me.
Student's Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point.
Body, fingers, hands, arms, legs, feet, toes.
จบไปแล้วนะคะนักเรียนเมื่อกี้นี้เขาก็พูดถึงบทที่ 3 All about me ก็คือส่วนต่างๆของร่างกายเรา ก็จะประกอบไปด้วย body body คำนี้แปลว่าอะไรคะนักเรียน body ก็คือตัวเราเนี่ยค่ะนักเรียนตัว finger finger แปลว่านิ้ว นิ้วมือนะคะนักเรียน arm แปลว่าแขน hand แปลว่ามือ legs ขา อันนี้อ่านว่าอะไรคะ toes เท้านะ นิ้วเท้านะคะนักเรียน toes นิ้วเท้า แล้วก็คำนี้ feet แปลว่าเท้านะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ toe ก็คือนิ้วเท้า แต่ feet เนี่ยคือเท้าเรานะคะนักเรียน ฟังคำศัพท์อีกรอบนึงนะ
Smile 2, Unit 3, All About Me.
Student's Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point.
Body, fingers, hands, arms, legs, feet, toes.
จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ นักเรียนจดจำด้วยนะคะว่าแต่ละคำศัพท์หมายถึงอะไรนะคะนักเรียน มาดูอีกรอบหนึ่งเอาชัดๆเลยนะคะนักเรียน อันนี้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
Student's Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point and repeat.
Hands, fingers, arms, toes, feet, legs, body.
Hand แปลว่ามือนะคะ มือ finger นิ้ว มือ arm แขน body ร่างกายก็คือตัวเรา toes นิ้วเท้า feet เท้า leg ขานะคะนักเรียน เรียนจำคำศัพท์ด้วยนะคะ มีกี่คำ 2 4 6 7 มี 7 คำแล้ว ที่เราได้เรียนไปนะคะนักเรียน มาดูนะคะ จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะนักเรียน ให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ
Student's Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 3. Listen and write the numbers.
This is my body. Number 1, this is my head. Number 2, this is my mouth. Number 3, this is my hand. Number 4, this is my nose. Number 5, this is my leg. Number 6, this is my foot. Number 7, this is my eye. Number 8, this is my arm. Number 9, these are my fingers. Number 10, these are my toes.
เรียนฟังทันไหมคะนักเรียน อันนี้เขาจะพูดเกี่ยวกับร่างกายของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้นี้ แล้วเขาก็จะให้ใส่หมายเลขลงไปนะคะ หมายเลข1คืออะไร หมายเลข2คืออะไรนะคะ เรียนไปดูเฉลยกันเลย อันนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไปดู ไปดูแบบฝึกหัดของเรานะคะนักเรียนให้นักเรียนนำสมุดขึ้นมานะคะสมุดวิชาภาษาอังกฤษเขียนวันที่เดือนพ.ศ.ให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนตามคุณครูเลย vocabulary คำศัพท์นะคะ Unit 3 All About Me ก็คือบทที่ 3 All About Me นะคะคำที่ 1 body ร่างกายคำที่ 2 hand มือเมื่อกี้นี้เราเรียนไป 7 คำนะคะนักเรียนย้อนกลับไปนะคะ 7 คำนี้ให้นักเรียนจดแล้วก็แปลลงไปในสมุดของคุณครูนะคะก็เราก็จะได้ 7 คำนะคะนักเรียนถ้าใครได้คำเพิ่มเติมก็เขียนเพิ่มได้นะคะนักเรียน อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในเล่มหนังสือวิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะนักเรียน บทที่ 3 หน้านี้นะคะนักเรียนให้เปิดหน้านี้นะคะเขาให้นักเรียนฟังให้นักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปหมายเลข 1 คืออะไรหมายเลข 2 คืออะไรหมายเลข 3 คืออะไรนะคะนักเรียน นักเรียนดูของคุณครูเลยนะคะบางคนไม่รู้คำศัพท์นะคะนักเรียนทำตามคุณครูเลยนะคะหมายเลข 1 hand นักเรียนก็ hand ก็คือมือหมายเลข 2 อะไรคะแขนก็คือ arm หมายเลข 3 finger finger ก็คือนิ้วมือ หมายเลข 4 body เห็นไหมคะ body ก็คือตัวเรา หมายเลข 5 foot foot ก็คือเท้าหมายเลข 6 leg ขา หมายเลข 7 toes นิ้วเท้านะคะนักเรียน นักเรียนเขียนตามคุณครูไปเลยนะคะ เรียนก็ เขียนคำศัพท์ตามคุณครูไปได้เลยนะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้นะคะเราได้เรียนเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะหรือว่าอวัยวะของเรานั่นเองนะคะจะมี hand มือนะคะ foot เท้า arm แขน leg ขา finger นิ้วมือ toes นิ้วเท้าแล้วก็ body ร่างกายนะคะให้นักเรียนทำอะไรบ้างคะแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะแล้วก็ จดคำศัพท์นะคะของคุณครู ลงไปในสมุดด้วยนะคะนักเรียนใครจะเขียนคำอ่านมาตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะนักเรียนวันนี้มีแค่นี้นะคะสำหรับ งานวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สั้นๆเนาะ ทำแค่2อย่างนะคะ2งานนะคะ จบแล้วนะคะนักเรียน สำหรับ ชั่วโมงนี้ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์นะคะ หัดอ่านออกเสียงเนาะแล้วก็หัดเขียนนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ